มาลดอีกสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าแบรนด์ดังๆกว่า สามร้อย แบรนด์โปรโมชั่น แปดต่อ แปด คุ้มอ่ะ
อืม
คือจะคิดโน่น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 ลดเนี่ยนะฮะ
แปดต่อด้วยกัน
คือเวลาผมไปผมชอบคือคนคิดก็เก่งนะ
<laughs>
คือสามารถที่ทำให้เราเนี่ยเก่งเลขได้
ต่อที่หนึ่งต่อที่สองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องฝึกฝนเรื่องการคำนวณให้ดีนะฮะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเขาเรียกอะไรลุ้นเที่ยวเกาหลีฟรีด้วย ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มโฮมเวิร์คเขาคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าหกร้อยล้าน นะฮะความพิเศษครั้งนี้เนี่ยจัดที่ฮอลล์ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้านะฮะไบเทคบางนา แล้วจุดประสงค์ต้องการให้มาที่เดียวเลยเพื่อวัดเศรษฐกิจดัชนี อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ โดยที่การลุ้นเนี่ยนะครับ มีเรื่องลุ้นเที่ยวเกาหลีลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้า และก็ยังมีเทคโนโลยีที่เอามาโชว์ด้วยน้องไบรท์
อืมอย่างโตชิบ้าเนี่ยค่ะ เอาทีวีสามมิติมาเป็นทีวีสามมิติไม่ต้องสวมแว่นนะคะ
เป็นโตชิบ้า
Regza Glasses Free ทรี ดี ที วี รุ่น ห้าห้า อาร์ แซด หนึ่ง ที ค่ะ
เป็นสามมิติที่ไม่ต้องสวมแว่นเครื่องแรกของโลก
ใช่
ความสามารถอัจฉริยะของชิปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะชิปที่ชื่อว่า
Toshiba Cevo Engine ค่ะ
ซึ่งภาพสร้างภาพเชิงซ้อนเก้า layer
อืม
อันนี้เป็นนวัตกรรมเลยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่มความคมชัด
ในทุกมุมมองด้วย Face Tracking System นะคะ
อ่าคือสามมิติถ้าของไม่ดีจริงเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่ในจุดศูนย์ที่มองเนี่ยเราไปอยู่ซ้ายอยู่ขวา
มันมองไม่ชัด
อันนี้เนี่ยเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอะไรเนี่ยโตชิบ้า
Toshiba Quad เอฟ เอช ดี Technology ค่ะ
อืม รับสัญญาณความละเอียดสูงถึง สี่ เค หรือมากกว่า Full High Def
เออ
ทั่วไป โอ้โห
สี่เท่าอะมากกว่านะคะ
คือยุคก่อนสมัยก่อนทีวีที่มีเทคโนโลยีขนาดนี้เนี่ยเราจะคิดว่าโอ้ย สัญญาณภาพในบ้านเราที่ส่งกันอยู่เนี่ยมันมันไม่พอ
อืม
ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
แต่ยุคนี้สมัยนี้เขาส่งสัญญาณแบบ High Def และต่อไปมันจะเร็วมากเพราะฉะนั้นทันกันแล้ว ท่านผู้ชมลองไปดูเทคโนโลยีพวกนี้แล้วจะตื่นตาตื่นใจจริงๆย้ำนะฮะว่าจัดตั้งแต่พรุ่งนี้ถึง สิบสาม สิงหาคมนะฮะ Homework Expo ครั้งที่ สิบสาม ที่ย้ำก็เพื่อจะบอกอะไรน้องไบรท์
อืม เรามีอะไรมาคะ
พยายามจะเปิดอยู่เนี่ยพยายามจะเปิดน้องไบรท์เปิดให้หน่อยสิเปิดยังไงกัน
ดูสิ
นะฮะ
ค่ะ
พยายามจะเปิดอยู่
นี่
มีอยู่สองเครื่อง โทรศัพท์มือถือ Sony Xperia S สองเครื่องมูลค่าเครื่องละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เอาอันนี้ออกก่อนไหมคะ
นี่ กล่องเป็นอย่างนี้ นะฮะกล่องเป็นอย่างนี้ ส่วนเครื่องเป็นอย่างนี้
อืม
นี่ฮะ คือจะมอบให้ท่านผู้ชมเราก็ไม่กล้าเปิด
ค่ะ
เปิดเถอะ
<laughs> จะได้เห็นหน้าจอนี่
นี่ นะฮะอ้าวสองเครื่อง
ค่ะ
อยากได้ไหม
อืม
อยากได้ แน่นอน เจ็ดโมงสามสิบนาที
ค่ะ
จนถึงแปดโมง เราจะเลือกข้อความที่โดนใจนะฮะโดยเฉพาะเน้น จริงๆใจผมเนี่ยอยากได้การแจ้งข่าว นะฮะ สองท่านตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเลย เราจะเลือกมอบ Sony Xperia S สองท่าน
ค่ะ
นะโดย Homework Expo ครั้งที่สิบสามที่ไบเทคบางนา วงเล็บมาว่าแฟนข่าวแล้วต่อด้วยจังหวัด
ค่ะ
แฟนข่าวแล้วต่อด้วยจังหวัดนับตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะก่อนเวลาไม่นับ แล้วเราก็กลับมาการเมืองเข้มข้น บรรยากาศสำคัญเมื่อวานนี้ก็คืองานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล ที่มิราเคิลแกรนด์
ค่ะ
ก่อนจะถึงงานเลี้ยงเนี่ยเขามีการประชุมกันก่อนเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
เป็นการถกกันของพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็มีบทสรุปโดยคุณโภคินพลกุลเป็นคนแถลงนะ พรรครัฐบาลออกแถลงการหนึ่งฉบับอธิบายเหตุผลเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญโดยจะดำเนินการสามเรื่องเนี่ยน้องไบรท์
เรื่องแรกก็คือให้จัดตั้งคณะทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบแล้วก็เร่งด่วนนะคะทั้งแง่ทั้งเนื้อหาทั้งกระบวนการเพื่อให้เป็นแนวทางให้พรรคร่วมรัฐบาลสสสวร่วมกันพิจารณาทางออกที่เหมาะสม
ข้อที่สอง
ข้อที่สองในระหว่างการรอผลการศึกษาของคณะทำงานเนี่ยค่ะควรจะมีการชะลอการลงมติในวาระที่สามไปสักระยะหนึ่งก่อน
อืม
และข้อที่สามคือให้สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลโดยการร่วมมือกับทุกภาคส่วนรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจถึงความมุ่งมั่นของพรรคร่วมนะคะที่กล่าวมาแล้วอย่างที่บอกข้างต้นไปเนี่ยค่ะ
นี่แหละฮะ
อืม
นี่คือบทสรุปนะครับ โดยประเด็นสำคัญคุณอุดมเดชรัตนเสถียรประธานวิปรัฐบาลขยายความเพิ่มเติมนะฮะ คือรัฐธรรมนูญก็ไม่ลงมติวาระสามแล้วก็ไม่ถอนด้วยให้คาไว้ ระหว่างนี้กรรมการสิบเอ็ดคนจะพิจารณาหาทางออก
ค่ะ
นะส่วนกฎหมายปรองดอง ตัวแทนทุกพรรครัฐบาลเห็นตรงกันว่าขณะนี้บรรยากาศไม่เหมาะที่จะเอากฎหมายปรองดองกลับเข้ามาพิจารณา แล้วส่วนตัวก็มีโอกาสพูดคุยกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
อืม
หัวหน้าพรรคมาตุภูมิซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสนอร่างกฎหมาย พลเอกสนธิก็ยืนยันว่าไม่ควรจะถอนร่างเพราะโดยหลักการความปรองดองต้องเกิดขึ้นในประเทศ นี่ฮะ อันนี้คือบทสรุป ขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านอย่างที่ผมบอกไปนะว่าไม่สอดคล้องกัน ฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานนี้หัวหน้าประชาธิปัตย์ยังย้ำว่าควรจะถอนถอนทั้งสองเรื่องนี้ออกไป ทั้งรัฐธรรมนูญและก็ทั้งกฎหมายปรองดอง
ใช่ ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนบ้านเมืองมีปัญหามากอยู่แล้วพรบปรองดองทั้งสี่ฉบับที่ค้างอยู่ควรจะถอนออกไป รัฐธรรมนูญก็ถอนออกไป จากนั้นค่อยมาตั้งหลักใหม่หาความปรองดองที่แท้จริง จะแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรให้เกิดความร่วมมือจากทุกฝ่าย นะ คุณอภิสิทธิ์บอกนะครับว่าถ้าเรื่องเหล่านี้ยังค้างอยู่ในสภาจะเป็นความอึมครึมและก็สุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้ง นอกจากนั้นก็ยังพูดถึงกรณีคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาเมื่อวานนี้ บอกนะครับว่าไม่เคยพูดไม่เคยเจรจาให้มีการถอนร่างปรองดอง คุณสมศักดิ์ย้ำ คุณสมศักดิ์บอกไม่รู้สื่อไปเอาข่าวมาจากไหนผมไม่เคยพูดว่าหรือไม่เคยเจรจาให้มีการถอนร่างกฎหมายปรองดอง ก็เลยถูกคุณอภิสิทธิ์เมื่อวานนี้ บอกนะฮะว่า คือ คุณสมศักดิ์เคยเป็นคนพูดเองว่า เจ้าของร่างควรจะถอนออกไป
อืมไม่ควรทำเรื่องนี้เราบอกจะไปคุยกับเจ้าของร่างให้ถอนร่างออกไป
คุณอภิสิทธิ์บอกผมยังเคยสนับสนุนด้วยตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นผมก็ให้สัมภาษณ์ไปว่าเออควรทำก็เลยแปลกใจที่วันนี้เนี่ยมาถึงคุณสมศักดิ์บอกว่าไม่เคยพูด
เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดสภาคุณสมศักดิ์รับรองว่ามีแน่ๆ ฝ่ายค้านคงจะได้ซักถามในที่ประชุมสภา แล้วก็ท้าทายประธานหรือไม่ประการใดเดี๋ยวต้องดูนะฮะ คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านเมื่อวานนี้ก็บอกนะฮะว่าเสียดายที่ประธานไม่ตอบรับวิปฝ่ายค้านที่ขอเข้าพบ เพื่อหารือในการดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องร่างกฎหมายปรองดองและรัฐธรรมนูญ นะฮะคุณสมศักดิ์เนี่ยเมื่อวานนี้บอกว่า ถ้าเกิดมาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นประเด็นหน้าหนึ่งอีก
ใช่คือคุณสมศักดิ์บอกว่าที่ปฏิเสธฝ่ายค้านไปเพราะคิดว่าถ้าให้เข้าพบเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งขึ้นมาอีกว่าประธานสภากับวิปฝ่ายค้านหารือเพื่อถอนพรบปรองดองเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาว่ามีการเกลี่ยเสียกัน
ความจริงเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญได้เปิดเผยนะฮะว่าส่งเรื่องไปที่สภาแล้วนะฮะว่ายกเลิกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้รัฐสภาชะลอการลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระสาม
ใช่คุณสมฤทธิ์ชัยวงศ์โฆษกศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นหนังสือแจ้งยกเลิกคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระสามส่งหนังสือไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้วเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมคุณสมฤทธิ์บอกถ้ารัฐสภาต้องการจะลงมติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง ในวาระสามเนี่ยก็สามารถกระทำได้แต่อยู่ที่ดุลพินิจของรัฐสภาว่าจะดำเนินการหรือไม่
นี่แหละฮะ ความจริงนี่ก็ก็ชะลอคือยกเลิกคำสั่งให้ชะลอแล้วเพราะฉะนั้นเดินหน้าได้แต่
ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้ ให้ข่าวไว้ไม่ถอนแต่ก็ยังไม่ลงมติ เมื่อวานนี้งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลนักข่าวบอกตัวจริงมาครบ
ค่ะ
นะฮะตัวจริงมาครบก็เป็นต้นว่าชาติไทยพัฒนานอกจากคุณชุมพลศิลปอาชาแล้วก็ยังมีคุณบรรหารศิลปอาชามาด้วย นะฮะแล้วก็มีชาติพัฒนาเนี่ยนอกจากจะมีคุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูล เห็นตัวจริงคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภก็มา
ใช่
พลังชนคุณสนธยาคุณปลื้มก็มาเองนี่อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นที่มาที่บอกว่าตัวจริงมากันครบ นายกรัฐมนตรีช่วงหนึ่งเนี่ย หลังจากที่แวะทักทายแกนนำสำคัญระดับตัวจริง ก็ขึ้นไปบนเวที ตอนหนึ่งเนี่ยนะฮะ นอกจากการขอบคุณพรรครัฐบาลและสสที่ร่วมกันมาร่วมทำงานกันมาหนึ่งปี แล้วก็บอกนะฮะว่าหนึ่งปีเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเอื้ออาทรกัน และเป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่จะมุ่งมั่นทำงานต่อไปเนี่ยนะฮะ ฟังบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีครับ
เรียกว่าถ้าถามคนเราก็เหมือนกับคนเราแต่งงานตกร่องปล่องชิ้นด้วยกันตั้งแต่วันแรกวันนี้ก็อยู่กันครบหนึ่งปีแล้วค่ะ นะคะสิ่งที่พบก็คือว่า เรามีครอบครัวที่น่ารัก อบอุ่นขอขอบคุณสำหรับความสนับสนุนของรัฐบาลขอขอบคุณสำหรับสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและขอขอบคุณที่สนับสนุนยิ่งลักษณ์ในการทำงานร่วมกับท่านด้วยนะคะ ก็หวังว่า พลังความรักที่เรามีร่วมกันพลังสามัคคีที่เรามีร่วมกันนั้นก็จะร่วมกันในการผลักดันแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ในการที่จะเป็นรัฐบาลที่จะมุ่งมั่นในการรับใช้พี่น้องประชาชนและมุ่งมั่นที่จะผลักดันระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นเพื่อประชาชนของเราค่ะก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะทั้งตัวทั้งแกนนำทุกพรรคขึ้นไป ชื่นชมการทำงานในช่วงที่ผ่านมาประมาณว่าทำงานร่วมกับคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลชุดนี้มีความสุข นะก็ขึ้นกันไปครบถ้วน ปิดท้ายเห็นว่าโชว์เพลงหลายเพลงเลยนั่นน่ะ
ใช่ นายกร้องเพลงสุขกันเถอะเราอย่างนี้เป็นต้นของวงสุนทราภรณ์นะคะ แล้วก็เชิญบรรดาแกนนำพรรคร่วมขึ้นมาร้องด้วย อย่างเช่นเพลงจะขอก็รีบขออย่างเงี้ย
สามสิบยังแจ๋ว
เออบรรยากาศเป็นกันเองแล้วก็เรียกรอยยิ้มได้มากเลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้เพิ่งไปอีสานมาหรือเปล่า น้องเป็นสาวขอนแก่นอีกต่างหาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปิดท้ายเลยนะครับงานเลี้ยงพรรครัฐบาลเมื่อวานนี้เพราะว่าจะเปิดสภา ที่ยิ้มแย้มกันอาจจะเครียดหรือไม่ประการใดเปิดสภาแล้วนะฮะ เชิญครับ